ลงมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องครับลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ครับจาลู่สวัสดีครับจาลู่ วะอะลัยกุมุสสลามครับผม ครับผมจะมดคันไฟนก ป่าสะเดาเหมือนกันนะครับจาลู่เอามาจากบ้านที่สะเดา นกป่ามาแล้วนะครับพี่น้องครับ อยู่บนนู่นนะครับเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะ ว่าจะลงมาก่อนหรือเปล่านะครับ นั่นนะครับนั่งอยู่นั่นนะครับ นั่งขันอยู่นั่นนะครับ มันครึ้มฝนนะครับพี่น้องครับก็เลย อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับดูแล้วมันไม่เป็นสีสันเลยนะครับ เหมือนกับดูทีวีขาวดำเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับ <laughs> นะครับนกป่าอยู่บนนั้นนะครับพี่น้องครับดูว่าจะลงมาหรือเปล่านะครับ นี่ครับเจ้ามดคันไฟอยู่นี่นะครับ ต้นไม้นี่สูงนะครับพี่น้องครับผม นี่ผมขึ้นสุดไม้เศร้าเลยนะครับ มันยังอยู่สูงกว่าอีกนะครับ ขอบคุณจ่าลู่นะครับขอบคุณมากนะครับ นกป่ามันมาท้ายๆไล่แล้วนะครับพี่น้องครับมาลุ้นกันนะครับ ทดเวลานิดนึงนะครับวันนี้นะครับก็1 ชั่วโมงแล้วนะครับพี่น้องครับ1 ชั่วโมงกว่านิดนึง เผื่อพอผมลงไล่แล้วมันจะเหยียบอีกนะ ให้พี่น้องได้ลุ้นนะครับ ผมเงียบเสียงแป๊บนึงนะครับให้พี่น้องได้ฟังเสียงนกป่า ลงมาแล้วนะครับพี่น้องครับลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้วนะครับนั่นนะครับ นั่ง ตรงนี้นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ลงมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องครับลงมาอีก ชั้นหนึ่งแล้วนะครับ นะครับลงมาแล้วนะครับ หรือว่าจะลงมาหาหรือเปล่านะครับพี่น้องครับพะเนียดอยู่นั่นนะครับ อ๋อลงดินครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ยอุตส่าห์สู้อยู่กันอยู่ตั้งนาน แต่ถ้าผมเอานกดินมาด้วยตายดิกนะครับ <laughs> แต่ผมว่าจะต่อพะเนียดนะครับผม ไม่อยากดูสองแต่มันลงขันบนดินนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นผมว่า นั่นขันอยู่บนดินนะครับ อ๋อทำงานแล้วก็ขึ้นนกไว้ด้วยใช่ไหมครับจ่าลู่ ไม่กลัวนกกระปูดหรือนกเหยี่ยวครับ เมื่อก่อนเจ้าสี่ผมนะครับโดนนกกระปูดนะครับ ขนหลุดหมดเลยขนปีก ยังไม่ฟื้นเลยยังไม่ขันเลยนะครับมันเป็นลูกนกด้วยแล้วทีนี้โดนนกกระปูด นกกระปูดลงเข้าติดนกกระปูดวันนั้นนะครับ หมานนกกระปูดติดพะเนียดขนาดติดพะเนียดแล้วมันยังเอื้อมไปจะจิกนกต่อผมเลยนะครับนกกระปูดเนี่ย ร้ายกาจนะครับ